สุขสันต์วันแม่ครับ สุขสันต์วันแม่ครับ
โห นี่คือ
พวงมาลัย ทำเองให้คุณแม่ครับ
อ้าวเหรอ ทำเองเลยจริงเหรอ
จริงครับ ใบเดียว
ทำไมสีเป็นอย่างนี้อะ วันนี้วันแม่ที่ไหนวันนี้วันเกิด
วันเกิดคุณแม่ไงก็ทำพวงมาลัยให้คุณแม่
โอ้ย
โอ้ย
ทำแบบนี้ทุกปีเลยนะ
ฮะ
ทำทุกปีนะ
อันเนี้ย200,000ใช่ไหม
เหรอ
200,200ใบ แล้วพอดีว่า ทำ100ใบอ่ะแล้วมันเล็กไปข้าก็เลยทำเป็น200,000ใบเอ้ย200ใบทีเนี้ยขอคืน100ใบได้ไหม
เอาตรงไหนไปอ่ะเอาตรงโบไปอย่างเดียวพอ เอาโบไปอย่างเดียว